ถ้าไม่ตีมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
อ๋อ
มันจะไม่เนียนนะฮะ เรามาตีตลอด
ไอติมกะทิอร่อยมากค่ะ เมนูคลายร้อนบ่ายนี้นะคะ ไอติมเครื่องบุฟเฟ่ค่ะ ถ้าไม่หมดเดี๋ยวมันละลายไหมคะ
ละลายครับ
อยู่ได้แค่วันต่อวัน
วันต่อวัน ถ้าไม่หมดนี่ต้องเอาแล้วก็ไปแช่ในห้องฟิต
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีตู้แช่อยู่ ตอนเช้ามาก็มาตีใหม่
อ๋อ
ถ้าไม่ตีมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
อ๋อ
มันจะไม่เนียนนะฮะ เรามาตีตลอด
วันหนึ่งหมดถังไหมคะ
บางวันครับช่วงนี้ แต่ถ้าช่วงก่อนสงกรานต์อ่ะ
แต่เราตั้งใจลูก
ก่อนสงกรานต์นี่ไม่พอ
ใช่ไหม
แต่ถ้าช่วงนี้ก็เงียบแล้ว ก็เลย น้ำไปก็
อ่ะแม่เอาอันนี้ อ่ะ
นี่ผมหยุดมาตั้งหลายวันวันนี้มาขายก็เงียบ
ถึงว่า เงียบจริงเงียบเงียบทุกที่ค่ะ
เงียบ คนไม่กล้าใช้จ่าย